สวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและสื่อมวลชน ทุกคนนะครับที่เข้าร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมก็ได้รับมอบหมายจากผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับดรธนากรศรีสุขใสนะครับ ให้มาเป็นตัวแทนนะครับเข้ามาร่วม งานแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับก็ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนครับว่าตอนที่เรา กลั่นกรองโครงการนี้ครับพิจารณาเนี่ยผมก็เป็นหนึ่งในกรรมการ ที่นั่งอยู่ในในโต๊ะประชุมนะครับรวมทั้งหมดห้าท่านก็ได้อ่านเอกสารโครงการนี้ตั้งแต่วันแรกที่มีการยื่นเข้ามาในระบบนะครับอันนี้ก็จะมีกระบวนการในการที่ทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เองเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้ให้ให้ทุกเครือข่ายนะครับให้ทุกคนมีโอกาสได้ ยื่นขอทุนสนับสนุนนะครับ และปีหกแปดเนี่ยแปลกมาก คนที่เสนอขอทุนที่เกี่ยวกับหนังสือนะครับพิมพ์หนังสือทำหนังสือเนี่ยมีเยอะมากนะครับโครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น ถามว่า ทำไมถึงได้รับโอกาสนะครับ ผมผมอธิบายมีสองมิติมิติแรกคือตัว เราดูจากผู้ยื่นขอทุนก่อน ใครทำอะไรที่ไหนแล้วทำไมถึงสนใจมายื่นงานกับกองทุน เราได้เห็นชื่อคุณอาจารย์ผมเรียกขออนุญาตเรียกอาจารย์ชมัยพรนะครับ ผมเคยร่วมงานกับอาจารย์ชมัยพร นานแล้วครับน่าจะยี่สิบปีที่แล้วตอนสมัยยังทำงานอยู่ที่ไทย พี บี เอส นะครับตอนนั้นเรียนเชิญอาจารย์มาเป็นคณะกรรมการคัดสรร รายการและเหมือนกับเป็นกรรมการด้านพัฒนาบทละครด้วยนะครับเพราะตอนนั้นอาจารย์ทำงานเขียนอยู่ นะครับ ก็ก็ไม่ต้องอ่านประวัติเยอะเนื่องจากผมทราบนะครับก็จะอธิบายความให้กับกรรมการท่านอื่นได้เห็นอันนี้ก็เป็นมิติของของคนทำงานและที่เรามองเห็นว่ามีศักยภาพสูง มีประสบการณ์สูงและที่สำคัญมีความตั้งใจนะครับเห็นจากเอกสารที่ยื่น มิติที่สองคือมิติของ เนื้อหานะครับ แค่อ่านชื่อว่าศรีบูรพานะครับกุหลาบสายประดิษฐ์ทุกคนเห็นตรงกันหมดว่านี่คือ บันทึก หรือจะเรียก Encyclopedia หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะต้องเป็นสิ่งที่ประเทศไทยควรจะบันทึกไว้ ให้กับคนรุ่นต่อๆไปให้ generation ต่อๆไปได้รับรู้นะครับ โดยที่ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดนะครับอันนี้คือบรรยากาศในการที่คณะทำงานทุกท่านได้ได้หารือร่วมกัน และทุกคนเห็นตรงกันหมดแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าโครงการนี้ไม่ให้ไม่ได้ นะครับ และเป็นโครงการที่ถ้าถามผมโดยส่วนตัวถือว่าโดดเด่นที่สุดในจำนวน ถ้าผมจำไม่ผิดมีประมาณสิบ สิบสองโครงการที่เกี่ยวกับหนังสือนะครับที่ขอเข้ามา อันนี้จะโดดเด่นที่สุดแล้วก็ เขาเรียกว่ามีมูลค่าที่มากกว่างบประมาณที่ขอด้วยยังนึกในใจกับ กรรมการด้วยกันเลยครับขอน้อยไป จริงๆเราให้ได้มากกว่านั้นนะครับแต่แต่สิ่งหนึ่งที่กรรมการหรือกองทุนมองเห็นก็คือว่า ผมเห็นความตั้งใจนะครับ เงินไม่ใช่ตัวเป้าหมายแรกเห็นชัดเลยครับว่าอาจารย์ชมัยพรไม่ได้เสนอมาเพื่ออยากได้งบประมาณเอาไปสูงๆเอาไปทำอะไรเยอะ แต่มูลค่าที่ได้จากงานชิ้นนี้ครับ ที่เอาแค่แบบมองเป็นเรื่องเล่านะครับ เก็บไว้ตั้งไม่รู้กี่สิบปีนะครับแล้วจะเปิดออกมาเพื่อเอามาทำอะไรบางอย่างแค่นี้ก็เป็น storytelling ที่แบบ มีมูลค่าทางจิตใจโดยเฉพาะคนที่อยู่ในแวดวง หนังสือแล้วนะครับ ก็ก็เป็นโอกาสดีเลยที่กองทุนเองจะได้มีส่วนร่วมนะครับจริงๆต้องขอบคุณทางกองทุนศรีบูรพานะครับกับทางอาจารย์ชมัยภรที่ยื่นโครงการดีๆแบบนี้เข้ามาให้เรานะครับแล้วเราก็ได้รับโอกาสที่ดีในการที่จะเป็นแนวร่วมเดียวกันนะครับในการที่จะสนับสนุนให้สื่อดีๆแบบนี้ครับเกิดขึ้น ผมรู้จักศรีบูรพาเนี่ย ตอนนั้นน่าจะเป็นสมัยมัธยมอ่านข้างหลังภาพ ตอนที่อ่านหนังสือก็ยังรู้สึกว่าน่าจะมาทำเป็นหนังหรือเป็นเรื่องเล่าเป็นซีรีส์อะไรเงี้ยครับสุดท้ายก็ได้ทำจริงๆนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ติดตามงานเขียนของท่านมาตลอดแต่ถ้าคนอยู่ในแวดวงสื่อสารมวลชนนะครับ ยังไงก็ตามก็ต้องรู้จักกุหลาบสายประดิษฐ์กับศรีบูรพาอันนี้ก็จะเป็น เป็นหลักฐานยืนยันแน่ๆว่า โปรเจกต์ที่เราให้โครงการที่เราให้ มีมูลค่าสูงมากนะครับก็ อยากให้กำลังใจนะครับกับคนทำงานเมื่อกี้ถามอาจารย์เบื้องต้นนี่แกะอ่านยากมากใช่ไหมครับแล้วมีไม่ใช่แบบเล่มสองเล่มมีเยอะมาก ผมว่าความพยายามนี้ คนทำงานก็มีมีมูลค่ามีคุณค่านะครับเพราะว่า ประสบการณ์ชีวิตของแต่ละท่านที่ผ่านช่วงเวลาของคุณ กุหลาบสายประดิษฐ์ของศรีบูรพานี่คือประสบการณ์ที่สำคัญของประเทศไทยนะครับแล้วไม่ค่อยมีใครบันทึกหรือบอกเล่าเก่ากล่าวขานถึง คนทำงานทุกคนนะครับในแวดโดยเฉพาะคนแวดวงหนังสือเนี่ย ต้องให้กำลังใจแล้วก็พยายามหนุนเสริมกันนะครับถึงแม้โลกดิจิทัลจะเข้ามา มากมายใดๆก็ตามนะครับแต่ผมเชื่อว่าหนังสือโดยเฉพาะหนังสือที่มีคุณค่าทาง จิตใจทางประวัติศาสตร์ทางบันทึกผมใช้คำว่าเป็นบันทึกทางการเมืองที่สำคัญเลยนะครับ ควรจะได้รับการ จัดทำแล้วก็เผยแพร่แล้วก็หาวิธีในการประชาสัมพันธ์ให้ คนรุ่นใหม่ได้เข้าถึง ก็ ขอให้กำลังใจนะครับกับทางกองทุนศรีบูรพากับการตั้งใจดีในงานนี้แล้วก็ ในอนาคตถ้ามันมีการขยับเขยื้อนอะไรต่อๆไปที่จะทำให้ตัวโปรเจกต์นี้เดินไปข้างหน้าแล้วมันมี มี value ที่มากขึ้นนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองเห็นอยู่มันมีทิศทางไปได้นะครับ ก็ทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ยินดีแล้วก็ จะสนับสนุนแล้วก็ขอเป็นส่วนร่วม ในการทำงานให้ชิ้นนี้ได้ประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตครับขอบคุณมากครับ